ได้เวลาที่เราจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตาม ธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ค้นพบ แนวทางนี้เราก็ดำเนินรอยตามนะก็คือเดินตาม เดินทางเดินทางเดินตามรอยพระพุทธเจ้า เดินตามรอยพระอรหันต์ที่เขาเขาเดินแล้วมันเป็นทางเดิมทางเก่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแต่ละภพแต่ละชาติพระองค์ก็ตรัสเรื่องนี้แหละ อริยสัจสี่ทางแนวการปฏิบัติเหมือนกันหมดเลย เป็นทางที่ นำสัตว์นำ ผู้ที่มีความทุกข์ให้ ออกจากกองทุกข์นะออกจากวัฏสงสาร เราเตรียมตัวไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็ เมื่อไปถึงว่าเขาเฝ้าแล้วองค์ประธานบทพิเศษหรืออานิสงส์ของการเจริญเมตตานะเอ้ย อานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานสี่นะ เมื่อวานอานิสงส์ของการเจริญเมตตา เมตตายังยังอ่อนอยู่นะมัน ได้พรหมโลกได้ได้ขนาดนั้นนะแต่ วันนี้สติปัฏฐานสี่นะ ถึงพระอรหันต์เลยนะ ออกจากกองทุกข์ได้เลยออกจากทุกข์พระอรหันต์คือผู้ที่ไม่ทุกข์แล้ว เป็นผู้มีสติสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนเต็ม ภาษาอังกฤษก็ว่า perfect perfect นะ คนที่เต็ม เรายังไม่เต็มมันก็ต้อง พัฒนาของเราให้มันเต็มเต็มด้วยสติด้วยปัญญา เต็มด้วยศีลสมาธิตามลำดับการปฏิบัติของเราก็แต่ละอย่างล้วนมีองค์ประกอบของ ศีลสมาธิปัญญาเล็กๆน้อยๆสะสมไต่เต้าบันไดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะถ้าเราเพียรเดินไปแต่ละขั้นเราจะถึงปลายทางได้ถ้าเราไม่เพียรก็ มันไม่ไปไหนนะบางทีบางทีก็ถอยหลังก็ได้นะ ยังไม่เดินมันตายก่อนไม่ได้เดินก็ต้องเพียรเรื่อยๆ เพียรจนสุดท้ายเลย ยอมตายคาคาสนามรบก็จะว่า ตายในสนามได้แต่แต่ ชาวโลกก็นิยมยกย่อง ผู้ที่ตาย ในสนามรบแล้วก็ ปฏิบัติด้วยความเพียรอย่างนี้แหละ เตรียมตัวไหว้พระนะบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็สวดพุทธคุณอิติปิโสภควารังสวากขาโตแล้วก็สุปฏิปันโนก็เรียกว่าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าประทานบท อานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานสี่ เตรียมตัวนะเข้าเฝ้าเราก็มีเครื่องสักการะสักการะกายวาจาใจเครื่องบูชาน้อมกราบด้วยความนอบน้อมก่อนนะพร้อมแล้วนะ กราบ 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 บูชาไม่ต้องแปลนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปะ ปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนย โยอัญชลิกรณิโย ตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ สวดสวดอานิสงส์ของการเจริญเมตเจริญสติปัฏฐานสี่เมตอยู่ด้วยนะ สติปัฏฐานสี่ เราชัดเจนหรือยังสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้าง นะ ต้องให้ชัดนะมีอะไรบ้างฐานกายมีอะไรบ้างกายส่วนไหนบ้าง ส่วนไหนก็ได้ที่ในร่างกายอาการสามสิบสองใจที่ใดที่หนึ่งเห็นกาย เวทนาอะไรบ้าง เวทนาคือความรู้สึกสบายไม่สบายหรือระหว่างจะสบายก็ไม่สบายจะไม่สบายก็ไม่มีมันอยู่กลางกลางมันกึ่งกลางเรียกว่าอุเบกขาเวทนาเรียกว่าเวทนา อะไรที่ตามอะไร จิตจิตแบบไหนบ้าง นะมีอะไรบ้างจิต มีอะไรอะไรเป็นลักษณะที่เราสังเกตอะไรตัวนั้นคือคือจิต จิตคือตัวตัวใจเราใจเราไปรู้นะตัวตัวรู้ตัวใจเรา ตัวสติสัมปชัญญะก็เป็นกับตัวจิตเหมือนกันอยู่กับจิตนะเพราะว่าสติเกิดเองไม่ได้ถ้าไม่มีจิต สัมปชัญญะเหมือนกันมันเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีจิตงั้นตัวสติสัมปชัญญะทั้งหมดก็คือตัวตัวจิตนะ แต่ตัวจิต เป็นตัวตัวประธานนะตัวเจตสิกเรียกว่าพวกสติสัมปชัญญะพวกปรุงแต่งจิตทุกชนิดนะ เวทนาสัญญาสังขาร เรียกว่า เครื่องปรุงแต่งจิตนะ นั้นแต่มันมันมันไปมันก็ไปทั้ง ทั้งเนี่ยทั้งหมดเลย ทั้งสติสัมปชัญญะทั้งโยนิโสทั้ง ไปปนๆกัน ไอ้ตัวที่ไปรับรู้อะไรว่าตัวจิต จิตได้ยินเสียงได้จิตได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยการได้เสียงได้ยินเสียงอ่ะแต่ตัวจิตไปไปไปได้ยินเสียงนะ แล้วก็จิตไปรู้ทางตา รูปมันกระทบตาเรารู้ต่อรูปนั้นแป๊บหนึ่ง แสงสีเป็นรูปร่างเป็นรูปคนแต่ว่าคือคือมันกระทบให้รู้ทางตาก็เรียกว่า ได้รับรู้รู้ทางตารู้ทางรู้ทางจมูกจมูกได้ดมกลิ่นพอกลิ่นมาปุ๊บเรารู้ก็คือจิตที่ มันไปรับรู้ที่ปลายจมูกที่ที่ วิญญาณจมูก หรือสัมผัสทางกาย กายของเราที่กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งทางกายจะเยอะหน่อยนะกายก็เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเมื่อเราเดินนี่ การกระทบกายให้จิตเราไปรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งรู้หนักรู้ตึง รู้เบาเนี่ยเป็นสภาพของจิตไปรู้นะ แล้วก็กับพอจิตไปรู้กับเวทนาตามมาย้อนไปข้อที่สองคือเวทนา ส่วนสภาพธรรมเยอะแยะนะสภาพธรรมคือเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความดับเห็นความ เปลี่ยนไปหมดไป หรือสภาพความคิดความปรุงแต่งความพอใจความเพลิดเพลินความวิตกกังวลอะไรอาวรณ์อิจฉาที่มันปรุงแต่งจิตของเราทุกชนิดเนี่ยไม่ใช่จิตเรานะแต่ว่ามันมาปรุงแต่งเช่นว่าความง่วงความเบื่อความขี้เกียจมันขี้เกียจมันขี้เกียจเหลือเกินไม่ใช่จิตนะแต่ว่าความขี้เกียจมันมาเล่นงานจิตเราทำให้เราไม่อยากไม่ขยันไม่เพียรเลย ไอ้ตัวครอบงำจิตของเราเรียกว่าเครื่องปรุงแต่งจิตมันปรุงแต่งให้จิตให้เรามัน ไปไม่ได้ไม่ไม่เหมาะแก่การทำหน้าที่ดีๆนะ อันนี้ก็เรียกว่าเครื่องปรุงแต่งจิตประเภทธรรมานุปัสสนานะกิเลส ก็เป็น ธรรมาเหมือนกันนะพวกกุศลความอิ่มใจปลื้มใจการพอใจความสุขความ ที่มันย้อมใจของเรานะไม่ใช่ตัวสุขจากเวทนานะแต่ว่าผลของความสุข ก็เป็นประเภทธรรมปรุงแต่งใจของเราให้ไม่ปกติไม่ให้ใจคอเราผ่องใสมันถูกย้อมไปทางดีทางชั่วทางร้ายแล้วแต่ เรา ไอตัวความคิดนะ จิตที่คิดเนี่ยเป็นเป็นตัวจิตแต่เรื่องที่คิดแต่ว่าเราคิดเรื่อง กังวลเรื่อง เรื่องเสียงมารบกวนเราอย่างนี้สมมตินะ ไอไอจิตของเราที่ ที่คิดเรื่องเรื่องคิดคิดความกังวลเนี่ยตัวจิตคิดนะเป็นเป็นตัวจิตแต่เรื่องที่กังวลทำให้เรากังวลต่อจิตที่คิดนะ เรื่องมันเป็นตัวธรรมนะตัวเปรียบเทียบนะตัวจิตกับตัวธรรมมันปนๆกัน เหมือนสมมติว่าจิตของเราเหมือน เหมือนแก้วแก้วน้ำแก้วน้ำใสๆแก้วน้ำ เรียกว่าแก้วน้ำใสๆตัวแก้วก็เหมือนจะจิตเปรียบเทียบ อาจจะตรงไม่ตรงนะ คือจิตเราเหมือนกับแก้ว ตัวปรุงแต่งจิตก็เหมือนกับอยู่น้ำอยู่ในแก้วตัวปรุงแต่งคือสภาพธรรมตัวธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเหมือนน้ำในแก้ว ตัวจิตเหมือนตัวแก้ว เราจะมองแก้วก็เห็นน้ำในแก้วใช่ไหม มองจิตในจิตของเราก็มีความ รำคาญต่อเสียงนี้ไอ้ความรำคาญนี้ก็คือตัวเหมือนกับน้ำนะ แต่มันก็อยู่ในในใน จิตของเราไปรู้เนี่ย เรามองแก้วก็เห็น น้ำในแก้วมองน้ำในน้ำก็เห็นน้ำก็อยู่ในแก้วมันปนๆกันนะ แต่ถ้าเรามีสติปัญญาดีๆสัมปชัญญะเราฝึกมาดีนะจะแยกเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามได้ แยกรูป อย่างหนึ่งนามอย่างหนึ่งแยกจิตกับธรรมจิตก็มันเป็น ไอตัว ตัวไปรับรู้ สิ่งที่รับรู้ ก็ก็เป็นตัวธรรม มันมันปนๆกันนะถ้าเราแยกได้นี่จะ เป็นปัญญาเป็นสติสัมปชัญญะที่ละเอียดละออนั้นเวลาเราสังเกตอะไรจะสังเกตให้ละเอียดนะสังเกตเท้าสังเกตโน่นสังเกตนี่ทำให้มันแยกแยะ เห็นรายละเอียดมากเท่าไหร่ก็จะเห็นความต่างมากมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็พยายามให้ละเอียดละออต่อไปเราก็จะสามารถแยกรูปแยกนามแยกจิตกับแยกธรรมออกจากกันแยกน้ำในแก้วกับแก้วที่มีน้ำแยกจากกันได้แต่มันก็อยู่ด้วยกันแต่เราก็มองแบบ มันมันมันคนละอย่างกัน น้ำกับน้ำ น้ำก็เป็นน้ำน้ำแก้วก็เป็นแก้วแก้ว มันให้มันแยกกันได้อันนี้ก็จะทำให้เราชัดเจน แต่ทำให้ ปัญญาของเรามันมันละเอียดละออมัน มันเรียกว่า มันดีกว่าดีกว่าคนมองอันเดียวกัน อันเดียวกันก็ เหมือน อะไรสักอย่างหนึ่งเรารับประทานอาหารใช่ไหม เรารับประทาน ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจอันนี้ รู้ ที่ไปที่มาอย่างนี้มันมี ประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้แต่ก็ เขามาให้เราก็รับฉลองศรัทธาก็ต้องรับประทานไป อีกคนหนึ่งไม่รู้เลยมันเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เข้ามาให้กับฉลองศรัทธาเหมือนกัน ต่างคนก็จะฉลองแต่ว่าคนหนึ่งฉลองด้วยความรู้ความเข้าใจเพื่อขัดไม่ให้ขัดศรัทธาเขาอีกคนหนึ่งก็รับไม่อั้น ครับแต่ก็ฉลองศรัทธาเหมือนกันแต่ว่า ไม่ไม่เข้าใจที่ไปที่มาหรือเด็กกับสมมติว่าเด็กเล็กๆเด็กอนุบาล มันรู้เงินว่าเงินมันมันก็อยากจะได้เงินเหมือนกันมันก็รู้ ทำอะไรก็ได้แต่เราก็ รู้จักเงินทองเหมือนกัน แต่เรารู้ว่าเงินทองมาจากไหนมาด้วยความยากลำบากจากคนไหนมีคุณบุญคุณต่อเรามากน้อยเท่าไหร่แต่เด็กมันได้มันก็ได้อย่างเดียวมันอยากจะได้เหมือนกัน แต่เราก็อยากจะได้เขาก็อยากจะได้เด็กก็อยากจะได้แต่เรารู้ว่าสาเหตุที่เขาให้มาอย่างนี้ด้วยความยากลำบากหรือหรือเขาให้ด้วยศรัทธาอย่างนี้เรารู้ที่ไปที่มา เราจะเข้าใจมากกว่าความเข้าใจมากกว่าก็ได้ประโยชน์มากกว่า นั้นความละเอียดละออเนี่ยเราทำอะไรก็ถ้าสังเกตดีๆละเอียดละออดีๆไม่ผลผันไม่ผิวเผินนะครับจะได้ประโยชน์มาก เอาพูดมากนะไหว้พระสวดมนต์กัน สติปัฏฐานสี่นะอานิสงส์ อานิสงส์จะไกลกว่า เมตตานะเมตตาได้แค่พรหมโลกแต่นี้ ไกลออกจากโลกเลยเหนือโลกเลยว่ะ พ้นจากความทุกข์ หันธรรมยังมหาสติปัฏฐานานิสังสปาทังพนามาเส โย หิโกจิภิกขเว อิเมจัตตารโอสติปัฏฐานเนเอวังภาเวยสัตตวัสสานิ ภิกษุทั้งหลายก็หากผู้หนึ่งผู้ใด พึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดปี ตัสสะทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขัง เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิเทวธรรมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตา คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หรือเมื่ออุปาทิคือสังโยชน์ยังเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี ติฏฐันตุภิกขเวสัตตวัสสานิ ภิกษุทั้งหลายเจ็ดปียกไว้ก็ได้ โยหิโกจิภิกขเว อิเมจัตตารโรสติปัฏฐาเนเอวัง ยะชวัสสานิจา ปัญจวัสสานิจะจัตตาริวัสสานิจะตีนิวัสสานิจาทเววัสสานิจะเอกังวัสสัญจา ภิกษุทั้งหลายก็ผู้หนึ่งผู้ใด พึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อย่างนี้ตลอดหกปีห้าปีสี่ปีสามปีสองปีหรือหนึ่งปีก็ดีตัสสะทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขัง เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิเทวธรรมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาคือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หรือเมื่ออุปาทิคือสังโยชน์ยังเหลืออยู่เป็นพระอนาคามีติฏฐันตุภิกขเวชวัสสานิจะปัญจวัสสานิจะ จัตตาริวัสสานิจะตินิวัสสานิจะทเววัสสานิจะเอกังวัสสัญจา ภิกษุทั้งหลายหกปีห้าปีสี่ปีสามปีสองปีหรือหนึ่งปีก็ดียกไปก็ได้ โกจิภิกขเว อิเมจัตตารโรสติปัฏฐานเนเอวังภาวยสัตตมาสานิภิกษุทั้งหลายก็ผู้หนึ่งผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดเดือนตัสสะทวินนังยังอัญญตรังพลังปาติกังขัง เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิเทวธรรมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตา คือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หรือเมื่ออุปาทิคือสังโยชน์ยังเหลืออยู่เป็นพระอนาคามี ติฏฐันตุภิกขเวสัตตมาสานิ ภิกษุทั้งหลายเจ็ดเดือนยกไว้ก็ได้ โยหิโกจิภิกขเว อิเมจัตตารโรสติปัฏฐานเนเอวังภาเวยะจะมาสานิจา มาสานิจะจัตตาริมาสานิจะตีนิมาสานิจะ ทะเวมาสานิจะมา จะอัฏฐมาสัญจาภิกษุทั้งหลายก็ผู้หนึ่งผู้ใด พึงเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อย่างนี้ตลอดหกเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนก็ดีตัสสะทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขังเขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิเทวธรรมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาคือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หรือเมื่ออุปาทิคือสังโยชน์ยังเหลืออยู่เป็นพระอนาคามีติฏฐตุภิกขเวอัฏฐมาโส
ภิกษุทั้งหลาย
ครึ่งเดือนยกไว้ก็ได้โยหิโกจิภิกขเว อิเมจัตตารโรสติปัฏฐานเนเอวังภาเวยสัตตาหังภิกษุทั้งหลายก็ผู้หนึ่งผู้ใดเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างนี้อย่างนี้ตลอดเจ็ดวันตัสสะทวินนังพลานังอัญญตรังพลังปาติกังขัง เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิเทวธรรมเมอัญญาสติวาอุปาทิเสเสอนาคามิตาคือพระอรหัตผลในปัจจุบันชาตินี้หรือเมื่ออุปาทิคือสังโยชน์ยังเหลืออยู่เป็นพระอนาคามีเอกายโนอายังภิกขเวมัคโค ภิกษุทั้งหลายหนทางนี้เป็นทางสายเอกสัตตานังวิสุทธิยา เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายโสกปริเทวานังสมติกมายาเพื่อล่วงซึ่งความโศกและปริเทวะทุกขโทมนัสสานังอัตถังกมายาเพื่อความดับแห่งทุกข์และโทมนัส ญายัสสะอธิกมายาเพื่อการบรรลุธรรมที่ถูกต้องนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายาเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานยะทิทางจัตตารโอสติปัฏฐานา หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ด้วยประการฉะนี้แล อิติยันตังพุทธังคำที่เรากล่าวมาแล้วนี้อิทัมเมตังปฏิจจโพธันติ
เราอาศัย
สติปัฏฐานสี่นี้นั้นกล่าวแล้วดังนี้อิทัมมโวจะภะคะวาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้วอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโต ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีภาสิตังอภินันทนติพอใจในภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ดังนี้แล พระเจ้าตรัสแต่ละครั้งก็คนก็มีใจยินดีมีใจเป็นของตัวเองก็บรรลุธรรมนะอันนี้คือบรรลุกัน แต่ที่เราสวดนั้นอย่างน้อยเจ็ดวันนะ อย่างน้อยมาถึงสติเข้มข้นไม่เผลอสติแม้แต่วินาทีเดียวตลอดเจ็ดวันนะ ปฏิบัติมีสติรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมรู้ตื่นเบิกบานด้วยสติเต็มร้อยนะเรียกว่า สติเต็มร้อยเจ็ดวันเนี่ยบรรลุธรรมแต่พวกเราไม่เต็มร้อยก็ ไกลเลยเจ็ดปียังไม่ได้เลย ไอ้ที่ว่าเขาลดลงเจ็ดปีหกปีห้าปีมาถึงบุคคลที่ปฏิบัติอ่อนจางลำดับแต่ปฏิบัติแบบสติไม่เผลอเลยปั๊บแป๊บเดียวก็ไม่เผลอวินาทีเดียวก็ไม่เผลอเนี่ยเจ็ดวันบรรลุเนี่ย บางคนเร็วกว่านั้นเหมือนพระพายะนะยังไม่ได้บวชนะ ฟังธรรมไปพุทธเจ้าก็เจริญ น้อมจิตตามกระแสใจก็น้อมไปในในในนี่แหละ ในสภาพธรรมที่ฟังแล้วก็ องค์ธรรมองค์สภาวธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย ตรัสรู้ทันที บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันที แต่ว่าไม่มีกิเลสไม่มีสังโยชน์ รึงรัดหน่วงเนิ่นช้าอย่างโน้นอย่างนี้จิตใจไม่วอกแวกเลยจิตตั้งมั่นรับรู้รู้เข้าใจตามความเป็นจริง คนที่เข้มข้นเต็มที่ก็เจ็ดวันนะคนที่จางๆก็ ยืดยาวไปวัฏสงสารก็ยืดยาวเจ็ดปียัง ยังสั้นไปก็ยังยืดไปว่านั่นเหมือนม้วนม้วนเทียบเทปสมัยก่อนมันยืดมันยาวไป เสียงก็ไม่ออกปฏิบัติก็ไม่ออกจะคิดธรรมะก็คิดไม่ออก เพราะมัน มันย่อนยานนะปล่อยปละละเลยเหลวไหลย่อนยานเตงตรง ถ้าเราเข้มข้นฟิตเต็มที่เอาเดินก็เดินนั่งก็นั่งปฏิบัติก็ปฏิบัติอยู่ก็อยู่ ไม่หลบไม่ลี้ไม่หนีไม่หาย ตั้งตั้งหลัก ปักมั่นอย่างดีอย่างมั่นคงอย่างพอดีอย่างเหมาะสมไม่ได้บังคับไม่ได้ปล่อยปละละเลยต้อง เอาให้ดีๆมันก็จะได้สั้นหน่อยวัฏสงสาร การเข้าใจรู้แจ่มแจ้งรู้ธรรมรู้ สิ่งที่ ที่ควรจะรู้ก็จะจะมีได้ถ้าเราพยายามนี้นะ เอาบทปัจฉิมโอวาทนะหน้า สามสิบสามในหนังสือ มีกันหรือยัง มีแล้วใครไม่มีก็ฟังเอานะพุทธเจ้าฝากให้เราไม่ประมาทนะ การเจริญสติปัฏฐานนั้นพระองค์ตรัสที่ไหนตรัสที่ประเทศอินเดียสมัยก่อนนะ ก็เรียกว่าเป็นเป็นแคว้นปุรุ แคว้นปุรุ นิคมก็คืออำเภอหรือตำบลนะแต่แต่ปฏิบัติเขานิยมมาเป็นตำบลนิคมคือตำบล ตำบล อะไร กัมมาสธรรมะ เรียกหมู่บ้านที่ทำแต่ สิ่งที่เจริญมีมีความขยันมีความเพียรมีความสนใจในธรรมเรียกว่า กัมมาสธรรมะหมู่บ้านนั้นพุทธเจ้าก็ตรัสบท มหาสติปัฏฐานสี่ ประกาศเสร็จก็ชาวบ้านก็ไปปฏิบัติกัน ทุกคนเลยแทบทุกคนเลยจะทำอะไรก็มีสติปัฏฐานกำกับอยู่ตลอดเวลาจะหายใจเข้าก็มีกำกับจะทำงานก็มี กรรมฐานกำกับอยู่ตอนนี้ ฐานทำงานอยู่กับกายบ้างอยู่กับความรู้สึกบ้างก็สังเกตกัน จะไปจะถามอะไรก็ถามกันเรื่องการเจริญสติปัฏฐานทั้งวันทั้งวันทั้งปีเลยนะ อะไรก็ได้ องค์